สวัสดีค่ะ สวัสดี สิบโมงครึ่งจากสวีเดนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักป่าที่มีชื่อว่า Sommargyllen นะคะ อย่างสวยเลยค่ะ อยู่ด้านหลังนี้นะคะ แล้วก็กระไม่ใช่กระเทียม ผักเสี้ยนป่านะคะ อยู่ข้างหลังเหมือนกันนะคะ เกิดขึ้นติดกันเลยค่ะ อย่างสวยค่ะ สวยกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปซูมดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ผักเสี้ยน อันนี้ก็คือหนึ่งกอนะคะ เดี๋ยวเราจะนับนะคะว่ามีกี่กิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณสิบกิ่งค่ะ กอเดียวค่ะ ดูความใหญ่ของมันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะหักความใหญ่แล้วก็ความอ่อนนะคะ นี่ สวยมาก ใหญ่สวยกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นเก็บผักเสี้ยนก่อนเลยเนาะ มันขึ้นติดติดกันนะคะ ผักเสี้ยนแล้วก็ Sommargyllen ตัวที่ว่า มีรสชาติขมๆนะคะ คล้ายๆ คล้ายๆผักโขม ผักกวางตุ้ง ผักกาดนะคะ เราก็จะเด็ด เด็ด เด็ดไปแต่ยอดอ่อนๆนะคะ คิดว่าเก็บไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เดี๋ยวเก็บกอนี้ เดี๋ยวประเดิมกอนี้เสร็จจะซูมให้เพื่อนๆดูความสวยงามและเยอะของมัน อันนี้ก็คือกอเดียวค่ะเพื่อนๆ ดูความงามของมันซะก่อน อ้วนอ้วน นี่ค่ะ ใหญ่มากแต่ละก้านเนี่ย ผักเสี้ยนกับผักกาด Sommargyllen นะคะ เกิดขึ้นมาในบริเวณเดียวกัน ตรงนี้เขาเกิดแบบว่าเป็นระเบียบมากเลยค่ะ เกิดเป็นกอกอนะคะ ไม่ถี่นะคะ เขาก็เลยใหญ่แล้วก็สวยเป็นพิเศษ เยอะมากค่ะ อยู่ข้างทางนะคะ กอนี้ Sommargyllen ดูความใหญ่ค่ะ ความใหญ่ของต้น เท่านิ้วอันนี้เลยนิ้วนิ้วนิ้วชี้ ติดกันเลยก็ผักเสี้ยน เยอะมากเลยอ่ะ เขาขึ้นเป็นระเบียบมากเลย เหมือนมีใครมาปลูกไว้ นี่ค่ะ เข้าไปในซอยหน่อยก็เป็นบ้านคนนะคะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เต็มเลย ตลอดแนวค่ะข้างทางเนี่ยเต็มเลย พอเข้ามาในซอยแป๊บเดียวก็เจอเลยค่ะ ซอยไม่ไม่ลึกมากนะคะ ไม่ลึกมาก ดูความงามผักเสี้ยนวันนี้ค่ะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ วันนี้ผักก็เลยเออ สวยเป็นพิเศษ โอ้ยสวยมากผักเสี้ยนวันนี้ คือแบบว่ามันสวยกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา อยากจะเก็บให้หมดเลยแต่ว่ามันกินไม่ไหว เดี๋ยวอีกสักหน่อย คิดว่าเก็บแค่กอนี้ก็พอนะคะ กอนี้กอสุดท้ายละ เมื่อกี้ลืมกดถ่ายไปนะคะ อีกกอหนึ่งที่เก็บ เดี๋ยวมาดูความใหญ่ของต้นนี้ นี่ค่ะ อ้วนมากอะ เก็บแค่สามกอสี่กอก็ เต็มแล้วเนี่ย จะเต็มตะกร้าละ เดี๋ยวเราจะเก็บผัก Sommargyllen นะคะ เจ้าแต่ดอกวันนี้ ดูความใหญ่ของลำต้น ลำต้นเขาก็จะเหลี่ยมๆนะคะ ใหญ่มาก เท่านิ้วชี้ไม่เคยเจอ Sommargyllen ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ดูยอดค่ะ เนี่ย ก่อนที่ดอกจะบานเนี่ย มันจะเหมือนอ่า หัวบรอกโคลีนะคะ คนสวีเดนเขาก็ เนี่ยค่ะ กินแต่ส่วนนี้แหละค่ะ ดอกตูมๆเนี่ย กินแทนบรอกโคลี วันนี้เราก็จะเก็บแต่ ดอกตูมนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย เก็บไปลวก อาจจะเอาไปใส่แกงส้มเนาะ แกงส้มผักหรือว่าแกงส้มอะไรสักอย่างหนึ่งนี่เนี่ย สวยงามมากค่ะ ดูนี่ มันก็มีความเหมือนบรอกโคลีจริงๆนะ ใส่ลงในนี้เลย ทั้งสวยทั้งอวบทั้งใหญ่ คือแบบว่า ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายละ เก็บไม่หมดนะคะ คือแต่แต่ยอดเนี่ยเราก็จะเก็บไม่หมด เพราะว่ามันก็ยังมีดอก ที่อยู่ กิ่ง ที่ต่ำลงไปเนี่ยเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะบานออกมาให้ชมความงามกันนะคะ มันสวยมากเลยค่ะ เวลาที่ดอกตรงนี้บานเนี่ย อ้าวถุงไปด้วย วันนี้สวยทุกยอดจริงๆ สวยอ่อน อลังมากวันนี้ ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ Sommargyllen ที่สวยแบบนี้มาก่อน แสดงว่าดินแถวนี้ต้องดีมากๆ เขาถึงได้สวยขนาดนี้ เขาถึงได้ใหญ่ได้ขนาดนี้ เหมือนมีคนมาปลูกไว้อะ เหมือนมีคนมาปลูกไว้ ปลูกเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เราจะเก็บไม่หมดนะคะ ไม่เก็บจนหมดเกลี้ยง เพราะว่ามันเยอะมาก แล้วก็ แล้วก็เก็บไปก็กินไม่หมด ก็จะเก็บเท่าที่เรากินหมด แล้วก็ ที่เหลือก็ปล่อยเขาบานอยู่ในธรรมชาตินะคะ ได้ชมความงามเนาะ เป็นดอกไม้สวยๆให้ชม สำหรับคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา ก็จะได้มีดอกไม้ข้างทางสวยๆให้ชม มันเยอะมากเลยอะ เป็นปีแรกที่เจออะไรเยอะและสวยแบบนี้ นี่ อันนี้ก็ คือรุ่นนี้กำลังจะบาน เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเขาก็จะบาน โอ้ยดูความอ้วนของแต่ละ ของแต่ละยอด ผักเสี้ยนอีก ผักเสี้ยนพอแล้วนะคะ เราก็จะไม่ ไม่ ไม่เก็บเยอะแล้วผักเสี้ยน เพราะว่ามันต้องคั้นนะคะ หรือว่าเก็บอีกนิดนึง ให้พอคั้น เห็นเขาบอกว่าคั้นแล้วก็ พอมันเปรี้ยวแล้วก็เอาเก็บช่องแช่แข็ง ไว้กินในระยะยาวได้ เดี๋ยว ถ้าเก็บเก็บไปก็คงจะคั้นแล้วก็เก็บช่องแช่แข็งเนาะ หรือไม่ก็แบ่งเพื่อนๆไปช่วยกันรับผิดชอบช่วยกิน เยอะมากเลยอะ เยอะมากเลย เยอะมากเลย นี่ โอ้ย ใครอยากได้บอกนะคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บ เยอะมากอะ นี่ พอแล้วล่ะ เก็บเยอะก็กินไม่หมด เอาผักเสี้ยนอีกสักกอหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็เก็บแล้วก็คือว่าเก็บให้มันคั้นให้ได้โหลหนึ่งอะ ขวดโหลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เราก็จะเก็บแต่ยอดใหญ่ๆนะคะ หักดังเปาะเลยอ่ะ โอ้ย ดูนี่ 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 โอ้ย อลังการสุดๆ ไม่ธรรมดา ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนวันนี้ไม่ธรรมดา Sommargyllen ก็ไม่ธรรมดาค่ะเนี่ย อันนี้ผักเสี้ยน โอ้ย อย่างงาม อย่างงาม นี่ คิดว่าพอ พอแล้ว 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 โอ้ย อย่างสวย อย่างสวย เดี๋ยวผักเสี้ยนเอาอีกสักหน่อยไหม เก็บให้มันเต็มตะกร้าไปเลยดีไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินชมความงามไปเก็บมุมโน้นบ้างดีกว่า ไปเก็บ ข้างหน้านู่นบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยวแถวโน้นเขาจะน้อยใจไม่มีใครไปเก็บ ก็จะได้สำรวจด้วยว่า ว่ามันสวยแค่ไหน <laughs> ดูค่ะนี่ เต็มเลย Sommargyllen แล้วก็ ตรงนั้นอะผักเสี้ยน เหมือนกับเขาเกิดมาเป็นเพื่อนกันนะ เป็นกอกอ ไม่ถี่เกิน ไม่ห่างเกิน นะ ผักเสี้ยน แล้วก็ Sommargyllen แล้วก็ผักเสี้ยน แล้วก็ Sommargyllen เนี่ย เกิดมาแบบว่า เนี่ยสลับกันไปเนี่ยตลอด ข้างทางเลยในซอยนี้ ซอย ซอยไม่ลึกมากนะคะ ซอยเนี้ย เราจะเอากอนี้เพราะว่ามันสวยมากเลยอะ นี่ดูกอนี้ค่ะเนี่ย โอ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา วันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ผักเสี้ยนวันนี้ไม่ธรรมดา โอ้ย มันคือว่าไม่อยากเก็บก็ต้องเก็บอะ มันสวยมากเลยอะ ปกติจะเป็นคนชอบใช้มีดตัด แต่ว่ามีดหรือกรรไกรตัด แต่ว่า เก็บผักนี่ต้อง ต้องเด็ด เพราะว่ามันจะได้ จะได้รู้ว่าความแก่มัน เริ่มจากตรงไหน เราจะได้ไม่เก็บ ไม่เก็บส่วนที่แก่ไปด้วย มันจะต้องไปเสียเวลา ไปเด็ดออกอีกรอบนึงเนาะ ดูดิ เต็มมือแล้วว่ายังไม่หมดกอเลยอะ นี่ค่ะ นี่ เต็มมือแล้ว ใส่ ใส่ในตะกร้าก่อน เดี๋ยวจะเก็บก่อนให้เสร็จต้องกลับแล้ว เพราะว่า ยิ่งอยู่ก็ กลัว กลัวว่ามันจะอดใจไม่ไหว เดี๋ยวไป เก็บเยอะเกินแล้วทีนี้กลับไปเดี๋ยวไปดูแลไม่ไหว เฉพาะกอนี้เก็บได้สองกรัม อืม ล้นตะกร้าล้นแล้วล้นอีก นี่ค่ะ ผักเสี้ยน ยังงามเลย ยังงามจริงๆ นางงามจักรวาลเลย ผักเสี้ยนวันนี้ โอ้ย เนี่ย ตลอดข้างทางเนี่ย ทั้งผักเสี้ยนแล้วก็ Sommargyllen Sommargyllen อาจจะเอาอีกสักหน่อยไหม เนี่ย เดี๋ยวเขาจะน้อยใจเก็บแต่ผักเสี้ยนไม่เก็บเขา เอาซะหน่อย นี่แหละค่ะ คนสวีเดนเขากินแต่ส่วนนี้แหละ ดอก โอ้ยนี่ก็ โอ้ย อันนี้ก็อลังการสุดๆไม่แพ้กัน คงต้อง คงต้องหาเมนูแล้วล่ะ เจอผักสวยๆต้องหาเมนูละ ต้องหาเมนูอร่อยอร่อยละ แกงส้มเนี่ยถ้าจะอร่อย เยอะมาก เยอะมาก ลวกเก็บช่องแช่แข็งก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนบรอกโคลี เราก็ทำแล้วก็เก็บ เก็บเหมือนบรอกโคลี เดินชมความงามก่อนกลับ คงไม่เก็บแล้วค่ะ เยอะเกิน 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 ผักเสี้ยนแล้วก็ Sommargyllen นี่นี่นี่ มันเกิดแบบว่าสลับกัน ไม่ถี่เกิน ไม่ห่างเกินเนี่ย เหมือนกับเกิดมาเป็นเพื่อนกันจริงๆเลยเนี่ย โอ้ย ตรงนี้สวยมากเลย ต้องเอา <laughs> ตรงนี้สวยสวยเนี่ย ต้องเอาอีกอะ จะไม่เอาก็ มันคันไม้คันมืออยากจะเด็ด เพราะว่ามันสวย นี่อีกอะ โอ้ พระเจ้าจอร์จ อะไรจะ เยอะปานนี้ มันไม่ใช่แค่เยอะ มันสวยด้วย ทำไมมันอ้วนอย่างนี้เนี่ย ผักแถวเนี้ย มีใครมาใส่ปุ๋ยมันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันอ้วนจัง ผักแถวเนี้ย โอ้ย เยอะมาก เยอะมาก ดูค่ะ นั่น ตลอดข้างทางเลยอะ เดี๋ยวเราจะเดินชมเนาะ ชมดอกบานแล้วก็กลับ คงจะไม่เก็บแล้วล่ะ เพราะว่าเก็บไปแล้ว เดี๋ยวกินไม่หมด เสียดาย ปล่อยให้เขาอยู่ในธรรมชาติ ให้ดอกเขามีโอกาสได้บาน ให้คนได้ชมความงามดีกว่าเนาะ นี่ รู้สึกว่าหน้าปากซอยบริเวณที่โดนแดดจะจัดอะตรงนั้นอาจจะบาน ผักเสี้ยนตรงนี้ก็ยังมีอยู่เลยเนี่ย นี่ เออ ผักสองตัวนี่มันเกิดมาเป็นเพื่อนกันจริงๆนะบริเวณเนี้ย นี่ค่ะ นี่ตลอดแนวเลยนี่ โอ้ยแถวนี้ แถวนี้ยิ่งสวย แถวนี้ยิ่งสวยกำลังจะบาน อุ้ยเก็บหรือไม่เก็บดีเนี่ย <laughs> จะเก็บหรือไม่เก็บดีเนี่ย จะอดใจไหวไหม เดี๋ยวจะให้ดูดอกบาน อันนี้เริ่มมีบานบ้างแล้ว นี่ค่ะ เอาซะหน่อยไหมเก็บเป็นตัวอย่าง นี่ค่ะ ดอกบานเหมือนดอกคะน้า ดูดิ ตรงนี้ก็มี โอ้ย เยอะแยะเลยอะ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย นี่ โอ้ย สวยงามมาก มันเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะแบบเนี้ย มันไม่ใช่ทุกที่นะคะ ที่เราจะเจอ ผัก สองตัวนี้เกิดขึ้นบริเวณเดียวกัน แล้วก็เกิดมาอย่างเป็นระเบียบ เหมือนมีคนมาปลูกไว้ แล้วก็ แล้วก็ ทิ้งระยะห่างแบบว่ากำลังดีอ่ะ อ่ะ เดินกลับที่รถแล้วก็กลับบ้านค่ะ พอพอค่ะ ยิ่งดูยิ่งอยากจะเด็ด